เวทีร้อนเมื่อวานนี้ The Face
The Face
Thailand Season 3 นะคะ รายการเรียลิตี้ที่แบบ โอ้โห ค้นหานางแบบ แล้วก็นักแสดงแล้วก็เฟ้นหากันมานานถึง 3 เดือนล่าสุดเนี่ย ได้ผู้ชนะแล้วที่เห็นอยู่ก็คือน้องเกรซนะคะณัฐยานบุญชมไพศาลนักศึกษาชั้นปีที่ 2 บริหารธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญอายุ 22 ปีชาวกรุงเทพเนี่ยแหละนะคะ จากทีมคริสค่ะ แล้วก็คุณมาชาด้วยนะคะ ที่เป็นเมนเทอร์เก่า
mentor ช่วงแรก
ครับ
คว้าแชมป์ The Face Thailand ไปนะคะ ได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาทนะคะ พร้อมเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดกันตนานะคะ แล้วก็ได้ร่วมงานกับแบรนด์เครื่องสำอางแฟชั่นระดับโลกอีกนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายแบบกับหนังสือที่ทรงอิทธิพลในวงการแฟชั่นนั่นก็คือ Vogue Thailand อีกด้วยค่ะ
โอ้โห
แล้วตัดสินเมื่อวานนี้นะคะ ก็สนุกสนานเข้มข้นเลย เพราะเป็น Final Walk ใช่ไหมคะ ที่สำคัญเมื่อกี้ที่เห็นอยู่ก็คือพี่ชา
พี่มาช่า
นั่นแหละมาเดินด้วย แล้วทุกทีมเนี่ยนะคะเขาก็มาเดินกันใช่ไหมคะ มี
คือพี่ชาเขาจะร้องเพลง
มาร้องเพลง
แล้วก็ทุกคนก็จะต้องเดินตามจังหวะของพี่ชาใช่ไหมต้องบอกว่าเป็นการปิด
ใช่
การแข่งขันอย่างสวยงาม เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะพี่ชาหายไปมีปัญหากันหรือเปล่า
นั่น
แต่ว่าวัน่จบวัน
ใช
Final Walk เนี่ยแหมปรากฏตัวให้เห็นเลย
มาปรากฏตัวแล้วก็ใช่มาเป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยมาเปิดให้เนี่ยเดินแบบกันด้วยนะคะ
เป็นเซอร์ไพรส์
กับ Final Walk และที่สำคัญก็มีข่าวใช่ไหมว่า มีทะเลาะอะไรกับพี่ลูกเกดแต่ล่าสุดเขาก็จับมือกันไปภาพก็สวยงาม
ใช่
จบซีซั่นนี้ด้วยแบบ โอ้ก็ติดตามเหมือนกันนะ สนุกเข้มข้น
ติดตามใช่ไหม ไปฟังเขาสัมภาษณ์หน่อยไหม
ไปฟังเขาสัมภาษณ์สักหน่อย
ค่ะ
ดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็สมดังที่ตั้งใจแล้วก็ที่พยายามมาโดยตลอดนะคะ ก็รู้สึกวันนี้ เป็นคำขอบคุณที่ดังที่สุดอย่างที่เกรซเคยพูดเอาไว้ค่ะ ให้กับพี่คริสแล้วก็พี่มาชาแล้วก็รายการด้วยค่ะ เกรซไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าตัวเองจะได้มาถึงจุดๆนี้ แล้ว The Face คือก้าวแรกของเกรซจริง ๆ ที่เกรซเข้ามาในวงการ ถ้าพี่ชาไม่ได้เลือกเกรซในวันนั้นเกรซก็อาจจะไม่ได้มายืนตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าพี่คริสไม่ได้ให้โอกาสให้เกรซมาเดิน Final Walk เกรซก็ไม่มีอาจจะไม่มีโอกาสได้มายืน ตรงนี้ เกรซอยากจะบอกให้ทุกๆคนรู้เลยว่าสีผิวไม่ใช่อุปสรรค คุณแตกต่างไม่ได้แปลว่า คุณไม่ดี เพราะฉะนั้นเกรซอยากจะเป็นตัวแทน หรือคืออยากจะให้ทุกคนมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะพยายามแล้วก็มีฝันก็คือไปให้ถึงฝัน เพราะว่าเราก็เคยเป็นคนคนหนึ่งที่มีฝันมีปมด้อยมาก่อน แต่ เราชนะมันได้ เพราะฉะนั้นพวกคุณก็ทำได้เหมือนกัน
ด้วยความที่เหตุการณ์บางอย่างมัน คาดไม่ถึงช่วงนั้นแล้วคิวพี่ชาเนี่ยชาวางยาวมากค่ะ มันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเราก็พยายามที่สุดแล้วนะคะ ก็เลยทำให้เลยต้อง
ยุติไปใช่ครับ
ต่อตรงนั้นใช่ต่อตรงนั้นไม่ได้ แต่ว่าเราคุยกันด้วยดีค่ะ ปกติด้วยดี แต่ตอนนั้นเกมมันยังเดินอยู่พี่ชาก็เลยคิดว่ามันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปพูดตอนนั้นคือจริง ๆ เอาในความรู้สึกชาเข้าใจ เวลาคนดูก็อิน เราก็เลยรู้สึกว่าเอยเขาอินไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันทีหลัง เราบอกแล้วว่าอย่าอินเกิน
แต่ก็น่ารักเนอะ
ใช
คือ่เราก็อินจริงๆแหละแล้วตอนเนอะช่วงพี่ชาหายไปพี่ชาบอกเออเข้าใจคนกำลังอินอยู่
ใช่ ให้ดูตอนที่น้องเกรซก็เดินหน่อยไหมที่พี่
ได้
ใช่
ชาร้องเพลงแล้วก็เดินออกมาแล้วหมุนเนี่ยโอ้โห
ควรจะได้เลยนะ
เป็นช็อตร้อน ดูค่ะ
นี่
สุดยอดนะฮะทุกครั้งที่เกรซปรากฏตัวเนี่ยเสียงกระหึ่มมากค่นเชียร์เขาเยอะมาก
ใช แต่มันมั่นใจจริงดูดิเดินลงบันไดไม่ใช่เรื่องง่ายนะขนาดเราเดินนะยังต้องมองแล้วมองอีกนี่เดินมาเขาไม่มีแบบมั่นใจจริงๆอ่ะ
เป๊ะมาก
เป็น Final Walk ของเกรซ
ใช่ที่งดงามหมุนไหมมีหมุนไหม
ม
หมุนสิ
ี
โอ้โ
คะ
turn เยอะมากแล้วก็จังหวะเด็ดเลยก็คือจังหวะที่เกรซจะเกี่ยวผมของตัวเอง
ห หนอ
ไปอีกด้านหนึ่งแล้วกลายเป็นวลีเด็ดที่โลก Twitter ช่วยกันทวิตเลย
ว่า
ประมาณว่าเกี่ยวผม
นี่
สยบทุกสิ่งอะไรประมาณนี้
อ๋อเหรอ
ประมาณนั้นน่ะ สุดยอดมาก
โอ้โหแล้วสะบัดนี
นี
เชิญ่เลย
่อุ้ยขนลุก เมื่อวานเสียดายอะพาลูกไปเรียนไง
มั่นใจมาก ทำไมไม่งั้นจะไปเดินกับเขา
ธรรมดาตี ไม่ใช่ ฉันเนี่ยจะไปเดินแต่เขาเดินบันไดยังจะหกล้มไปไหม
สวยมากค่ะ
สวยมาก
จริงฮะ ต้องติดตามต่อไปว่าเกรซจะโลดแล่นในวงการขนาดไหนนอกจากผลงานนางแบบแล้วการแสดงอีกนะครับและอีกหลายอย่างที่จะตามมา
โอ้โหสะบัด ชัวร์ ใช่ ถูก
แล้วเดี๋ยวคงจะได้มาเรื่องเล่าเช้านี้ในเร็ววันนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมก็ติดตามได้เลยมาเลยเหรอคะ
พรุ่งนี้เลยแหละคุณ ใช่มาเลยแล้วก็มากับ
แม่
mentor ด้วยคุณคริสหอวังก็จะมาพูดถึง เส้นทางกว่าจะมาถึงทุกวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยได้สัมภาษณ์กันเต็มอิ่ม
ค่ะ ถ้าพรุ่งนี้คุณโอภักจิราว่างก็เรียนเชิญ <laughs> มาเดิน
เดิน Final Walk ใช่ไหม รักคิดด้วยเดี๋ยวให้คริสสอน
เอาชุดพริ้วมาด้วยเก่งเขาเก่ง
เก่งเนาะเป็นถือว่าแบบโอ้โห ชอบเลยอ่ะ
แล้วช็อตนี้นะคุณคริสนี่เขาหมุนตัวมาเห็นไหมตอนแรกเขาอยู่อีกฝั่งนะเขาหมุนตัวมาแล้วให้น้องเนี่ยยืนอยู่ตรงกลางระหว่าง
หรอ ดู โอ้ ยเห็นไหม
mentor สองคนคนเก่าคนใหม่มันเป็นภาพที่แบบทุกคนที่
ประทับใจ
โอ
ดูมาตั้งแต่แรก้ก็ประทับใจเลย
เขามีความเป็นคุณครูอ่ะคุณคริสอ่ะ
นะ
เขาคงแบบสอนเต้นสอนอะไรเนาะ
เดี๋ยวอีกนิดนึงเราจะเดินแบบได้แล้วถ้าเราดูต่อไปอีกนิดนะคุณภาสิทธิ์
ก็เอาล่ะพอเดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันต่อใน